เผยภาพบ้าน 500 ล้านบนภูเขาหนิงปณิตา เปิดบ้านที่เขาใหญ่ของหนิงปณิตาทำให้ณิริน เป็นดารานักแสดงที่หลายคนรู้จักดีสำหรับผู้จัดละครหนิงปณิตาธรรมวัฒนะ คุณแม่ของน้องณิริน และภรรยาของจินจรินธรรมวัฒนะ เรียกว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักและครอบครัวสายฮาเลยก็ว่าได้ เพราะน้องณิรินชอบแอบมาเล่าความลับความรักแบบฉบับฮาๆของพ่อกับแม่ออกสื่อเสมอๆ ต้องบอกว่าหนิงเป็นสาวเก่งทำงานแบบไม่มีวันหยุดจริงๆ ทั้งเป็นผู้จัดละครและร่วมหุ้นกับเพื่อนนักแสดงทำกิจการเกี่ยวกับความสวยความงามเพื่อสาวๆ จากที่รวยอูฟูอยู่แล้ว ยิ่งรวยหนักเข้าไปอีก ล่าสุด หนิงปณิตา ทุ่มเททั้งแรงกายและกำลังทรัพย์กับการสร้างบ้านหลังงามที่เขาใหญ่ พร้อมบอกว่าเป็นบ้านที่สวยและโรแมนติก อิงแอบใกล้ชิดธรรมชาติมากๆ ความเขียวขจีของต้นไม้ที่มองแล้วสบายสายตามากๆ เรียกว่าสวยจนมีคนเข้ามาถามเป็นโรงแรมที่ไหน และหนิงได้เข้ามาเฉลยว่าเป็นบ้านของเธอนั่นเอง ดูแล้วค่าทำบ้าน ค่าที่ รวมกันแล้วมีเฉียดพันล้านแน่นอน อีกทั้งเรียกได้ว่าครอบครัวนี้มีความเป็นนักแสดงต่อๆกันมาไม่ขาดสาย อย่างน้องณิริน ที่ก่อนหน้านี้นั้นได้ไปแสดงละครเล่นดีจนยอดวิวทะลุ 100 ล้าน สูงสุดของช่องหลากสี ทั้งเก่งและมากความสามารถไม่แพ้คุณแม่ ฉายแววนักแสดงดีเด่นตั้งแต่เด็ก งานนี้ก็คงต้องติดตามว่าจะเข้าวงการบันเทิงอย่างเต็มตัวหรือไม่ นอกจากจะหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูยิ้มหวานแล้ว เรื่องความกล้าแสดงออก ฉลาดเก่งภาษาอังกฤษก็ดีงามไม่แพ้กัน อีกทั้งยังทำรีวิวถ่ายคลิปแต่งหน้าเอง พูดจาเพราะเสียงน่ารัก และมีมารยาทอีกด้วย ทำให้ไม่แปลกใจเลยว่าใครๆที่ติดตาม IG แม่หนิงและน้องณิริน จะหลงรักเธอ ล่าสุดเริ่มมีผลงานการแสดงเรื่องระบำมาแล้วด้วย อีกทั้งหนิงปณิตาออกมาให้สัมภาษณ์ว่ารักลูกมากจะไม่ยอมให้ลูกมีแฟน จินเล่าว่าคือยังไม่ถึงเวลาต้องโตก่อน จบสักปริญญาตรีถึงมีได้ ตอนเกิดผมอยากได้ลูกสาว แต่เวลาผมอุ้มเขา ผมบอกหนูต้องเป็นทอมนะตลอดเวลา หนิงได้เผยว่าเราถึงขั้นไม่โอเคที่จินพูดแบบนี้ เขาพูดจริงๆนะ โตขึ้นจะต้องเป็นแฟน หนิงมีความคิดเหมือนจิน เพราะว่าเราเลี้ยงของเรามาเราก็หวง ไม่อยากให้มีแฟน ถามณิรินว่าตอนนี้มีแฟนยัง ณิรินตอบว่ายังไม่มีค่ะ